อาครับวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบ นะครับอ่าวันนี้จะมาดู อ่าหุ้นที่น่าสนใจ คือ มีเพื่อนผมก็ชอบถามนะ โทรมาถามว่า เออ วันนี้เล่นอะไรดี อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เอออย่าวันหลังจะ มาบอกแล้วกันว่า พวกนี้คือวันนี้ทั้งหมดอ่ะผม มองอยู่แล้วบางตัวก็ซื้อไปแล้วนะครับ ทุกตัวก็เออผมว่าไม่รู้สิสำหรับผมมันน่าสนใจนะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ เวลา ซื้อตอนนี้ผมก็ไม่ได้คิดว่าตลาดมันดีเราก็ขายตัวอื่น แล้วก็มาซื้อตัวพวกนี้นะครับ วันนี้มีประมาณสิบตัว เนี่ยนะครับ ที่บอกประจำนะ ผมก็บอกดูคุณดูนะครับ เนี่ยนี่คือนี่เล่นประจำนะครับเนี่ยพวกนี้ จะมีปั่นอยู่สองตัวที่ อันเนี้ย ที่เหลือพื้นฐานหมดเลยนะครับ มีตัวนี้ตัวหนึ่งปั่น BROOK นี่กึ่งๆนะครับ สามารถเนี่ยโซล่า นี่นะครับ เนี่ยเข้าเนี่ยพวกนี้คือทั้งนั้นนะครับ ที่สังเกตไหม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นหุ้นอ่าผมว่าเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยนะครับ อันนี้มันก็จะมีแค่นี้เองนะครับ พวกนี้คือธานีนี่ก็ใช่นะครับ ไอ้ข้างล่างนี้ก็คือตัวไหนบ่อยเราเราอยู่เราจะไปข้างบนนะครับ เอาไว้ข้างบนไปดูง่ายๆจริงๆพวกนี้ก็เล่นหมดแหละเดลต้าเงี้ยมันก็ได้หมดนะครับ คือ เอ่อผมว่าต้องเราต้อง balance พอร์ตให้มันดีนะเพราะว่าส่วนใหญ่จะต้องเป็น อ่าเป็นหุ้นพื้นฐานซะหน่อย อย่าไปหุ้นปั่น ซะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ ซี พี เอฟ หาให้ดูข้างบน เนี่ยนะครับพวกเนี้ยหน้าแรกเนี่ย เนี่ยพวกเนี้ยประจำนะครับ แต่ตัวถ้าสองตรงนี้เราเล่นตัวใดตัวหนึ่งก็พอมันก็เหมือนกัน โอ อาร์ ตอนนี้ก็ไม่มี โอเคนะอย่าลองดูแล้วกันว่า ทำไมถึงน่าสนใจมาดู JAS อ่า JAS ผมเคย พูดเสมอนะสามหกหก เนี่ยนะครับ ตรงแนวต้านเนี่ย เห็นไหมครับ แนวรับเนี่ยกับแนวแนวต้านก่อนเนี่ยสามหกหกแล้วมันตีเส้นนะครับ trend line มา วันนี้มาถึงนะครับ ใน day นะครับ แต่คุณดู week week เนี่ย ยังมีช่องว่างได้เยอะนะสามบาทต้นๆเลยนะครับ ถ้า week เนี่ยสามบาทยี่สิบได้เลยนะ ถ้าลงมาแรงๆนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันทำได้อยู่แล้ว แต่ day day อะถ้ามันมาถึงนะเราก็ต้องซื้อ เพราะว่าเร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 าไม่มีของแล้ว เราขายไปตั้งแต่กรอบบน คือ อ่ากรอบบนสมมติว่าเราขายไปร้อยหุ้นนะครับณปกติถ้าเป็นหุ้นอ่า ที่ผมเล่นประจำผมก็จะรับซื้อร้อยหุ้นนึกออกไหมครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ สมมติผมขายไปร้อยหุ้น เรากลยุทธ์เราก็ต้องเปลี่ยนตลาดมันไม่แน่นอน เราจะซื้อแค่ห้าสิบหกสิบ อีกห้าสิบเก็บไว้ก่อน ก็คือนะวันเนี้ยสามหกหกเนี่ยคุณซื้อไปเถอะ สำหรับผมนะ มันก็คนเรากรณีกันเพราะผมขายไปข้างบน แต่คนที่เล่นใหม่ มันที่ผมบอกสามหกหกมันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะครับ ดูเนี่ยตรงนี้เป็นแนวต้านอันหนึ่งนะ แนวต้านแนวรับตรงจุดเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับไอ้จริงมันอยู่ตรงนี้นะ แล้วพอมันตี downtrend uptrend line มา มันมันเป็นจุดที่ อ่าประจบกันพอดี สามหก สามหกแปด ประมาณเนี้ย ถ้าหลุดตรงเนี้ยตายนะครับ ผมอาจจะต้องโยนทิ้งไปแล้วมันเราไปรับใหม่ สาม สาม แปด สาม สาม หก สาม สี่ อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ดิครับว่าจะเอายังไง ยัง ยัง ยังบอกไม่ได้นะ ตอนนี้ก็ซื้อไป แค่ส่วนหนึ่ง อ่า ครึ่งหนึ่งละกันของที่ขายไป เอามันผมว่าน่าสนใจไหม ผมว่า วิธีนี้มันก็เป็นวิธีที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเรา short against port นะ แต่มัน มันไม่ใช่ไง เราขายไป เรา เราซื้อตรงนี้เราก็ถือว่าเรากำไรไปไปแล้ว เรามาซื้อตรงนี้ก็ไม่เป็นไร แล้วเรายังมีเงินเหลือ เป็นรอซื้อข้างล่าง หรือแย่สุดเนี่ยก็ สามสองสี่ สามสองสอง เนี่ย เอ่อ จะบอกว่ามันไม่ มันจะเป็นไปไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่น่านะครับ JAS ที่ทำได้หมดนะ คุณเขาจะทุบแบตเอาให้ตายดูคุณดูนะ ตอนที่ลงเนี่ย สี่แท่งนั้นนั่นเองลงมาตั้งแต่เท่าไหร่ สี่บาท เหลือสามบาท บาทนึงอะ ลงมา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายในเวลาแค่วีคเดียวเองนะครับ เราก็บอกไม่ได้แต่คราวนี้มา เราก็รอดูแล้วกัน อันนี้ผมว่าก็ไม่ได้น่าเกลียด อ่า มาดู MAKRO MAKRO เนี่ย เคยพูดไปแล้วนะครับเนี่ย trend line เนี่ย downtrend line ตรงเนี้ยโอ้โหแบบ ถ้าเบรกได้นี่สวยเลยนะ ดูตรงนี้ทางขวามือนะครับ เวลามันเบรกไม่ใช่บอกขาขึ้นนะครับ มันแค่จบขาลงนะ ต้องแยกให้ออกนะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหพอเบรกเสร็จตะบี้ตะบันซื้อ ไม่ใช่นะครับ มันจบขาลงอย่างเงี้ยโอเค มันอาจจะดูดีขึ้น แต่มันจะไม่ใน week อ่ะ คือจุดเนี้ยใช่สี่สามเจ็ดห้าใช่ป่ะ ไอ้ตรงที่เขาทำเพิ่มทุนป่ะ หรือ สี่สามห้าศูนย์ ผมจำไม่ได้ นั่นแหละ ก็ ต้องให้เบรกตรงนี้ไปก่อน ถึงจะเป็นขาขึ้นรอบใหม่นะครับ ไม่ต้องรีบเลย ยังมีเวลาเยอะ คุณดูเนี่ย ใน week เนี่ย คุณอาจจะมองไม่ออก แต่นี่มันเชื่อมมันดีนะครับ เนี่ยแหละ คงอีกไม่นานเนี่ย แต่อย่าให้หลุดนี่นะ สามแปด นะครับ ดูนะ มันเป็นเหมือนสามเหลี่ยม triangle หลุด สามแปด อ่ะ ผมให้ดูแล้วกัน ก็เวลาเขาดูนะ นักวิเคราะห์เขาที่เขาบอกว่า เคย เคยได้ยินไหมสมัยก่อนเขาบอกว่า ถ้ามันไม่เลือกข้าง วันเนี้ยมันจะต้องเลือกละ กูจะต้องเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ห้าพฤษภานะครับ แต่ก่อนผมก็งง เฮ้ย มันรู้ได้ไงวะ ก็คือมัน มันจากหลักแกนนี่เองนะครับ มันเข้าในกรอบสามเหลี่ยม ถ้ามันยังไม่เลือก จริงๆมันไม่ถึงหรอก วันนั้นน่ะ ส่วนใหญ่มันจะต้องมีสักวันนึงอ่ะ ที่จะเบรกขึ้นเบรกลง เราก็ทำตามนั้นไปนะครับ วันสุดท้าย ห้าหรือหกพฤษภา ห้าพฤษภาวันหยุดนี่ ก็ต้องหกสิครับ อันนี้อาจจะเป็นสี่หรือหกเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวขยายมันใหญ่ขึ้น เออ ผมว่าน่าจะเป็นสี่ซะมากกว่า หกมันนั่นไป นะครับ ลองดูนะ ผมว่าให้ดูร้อย ร้อยสอง สองชั่วโมงแล้วกัน น่าสนใจไหมสองชั่วโมงอ่ะเริ่มจะดูใช้ได้ แต่ยังไม่สวยนะพวกนี้ไม่ต้องรีบนะพวกนี้ตัวใหญ่ๆเนี่ย มันมีเวลาให้เราเข้าไปเล่นกับมันเสมอนะมาดู BEAUTY อ่า BEAUTY นะครับวันนี้มี volume ผมว่าอ่าผมก็ดูอยู่นะจริงๆอ่ะ อาร์ เอส ไอ มันใน day มันขึ้นไปแล้วนะครับ ใน week เนี่ยคุณสังเกตไหมเดี๋ยวผมให้ดูนะอย่าไปมองถึงอดีตมันนะครับ คืออดีตของผมก็คือ <laughs> มาจากอะไรอย่าผมให้ดูแล้วกันคนที่ไม่รู้จักมันนะครับเป็นหุ้นสุดยอด ตายทั้งบางนะครับจากสามยี่สามลงเหลือบาทเดียว มีที่ไหนอ่ะ เออยี่สาม เหลือหนึ่งบาท อ่ะแล้วผมให้คุณดูอะไรนะอ่ะสมมติว่า คุณอยากรู้นะเขาเก็บของตรงไหน นี่มันน่าสนใจไหม ตั้งแต่ เอาเอา time frame นี้เลยแล้วกัน อ่ะตรงนี้ไม่มีนะ หนึ่งห้าครับ ปีหนึ่งห้านี่เจ็ดปีแล้วนะราคาที่เขาเก็บเยอะสุดหนึ่งหกหนึ่ง มันไม่ใช่ที่เขาเก็บเยอะมันเป็น transaction ที่เขาแลกกันอะ แลกกันไปแลกกันมา อ่าแล้วมันอาจจะตีความได้ว่า เขารายใหญ่ซื้อจะก็มันจะพูดอย่างนั้นก็เข้าข้างตัวเองไปหน่อยนะจะมองขึ้นจริงๆแล้วมันเป็นการ เขาเรียกว่าโยนไปโยนมา หนึ่งหนึ่งอะไรหนึ่งหกหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้มันอยู่ถึงห้าศูนย์ มันโอเคไหมผมว่าถ้าคุณคิดจะเบสมันดีกว่าเข้าบ่อนนะเหมือนคุณไปซื้อหวย ผมว่าไปซื้อมันโอกาสถูกยากอย่างเงี้ยมันมีหลักการตรงเนี้ยคุณแค่รอนี่คือมันนะครับ คุณอาจจะต้องถือเป็นหลายๆเป็นปีๆนะ แต่เจ้าก็อาจจะไม่มาแล้วก็ได้นะครับ หุ้นอะไรมันลงอย่างยี่สิบสี่บาทยี่สิบสามบาทยี่สิบสี่บาทหรือบาทเดียวยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เท่าหายไป รู้ดูคุณมีล้านหุ้นมีเหลือยี่สิบสี่บาทคุณก็เหลืออยู่ยี่สิบสี่ล้านบาทตอนนี้คุณก็เหลืออยู่ล้านเดียวล้านล้านห้าอะไรอย่างเงี้ยต่ำสุดก็ กี่บาทก็ช่างมันเถอะตีว่าบาทเดียวแล้วกันต่ำสุด เนี่ย ถ้า ถ้าที่ต่างแล้วก็กลับมาผมว่าน่าสนใจ แต่เราไม่รู้นะครับอันนี้ผมก็มองอยู่แต่แต่เราเวลาเล่นเราไม่ได้เล่นเดย์นะครับ ไม่ใช่เล่นไม่ใช่เล่นมันนะ มันเอาไว้ดูเฉยๆว่า เออรูปร่างเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเบรกตรงนี้ได้พวกเนี้ยผมก็ตามนะจริงๆไม่มีอะไรหนึ่งห้าเนี่ยเป็นจุดที่ผมว่าสวยนะถ้าเบรกไปได้ผมว่าน่าสนใจเลย OSP อ่าลงมาพอสมควรนะยืนได้ เราก็เรามาดูกันแล้วกัน ใน week อะเริ่มไม่สวยแล้วนะครับใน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  day ก็ไม่ได้สวยนะเหมือนกับ oversold ไปนิดหน่อยคราวนี้เรามาดูสองชั่วโมง ชั่วโมงโอเคไหมยืนได้ไหมยังไม่ได้นะครับ อาจจะยืนไปผมไม่แน่ใจนะผมรอแค่มันเบรกตรงเนี้ย สามห้าแค่นั้นเองนะไม่มีอะไรแล้วคุณก็ follow buy ไปรอเพราะ volume นะครับ พวกนี้มีจุด cut loss นะ สามสี่โยนทิ้งทุกราคานะไม่ต้องกลัวนะครับลงไปรับข้างล่างเลยสามสอง อ่าตัวนี้ เคอรี่นะครับเป็นไงครับมาแล้วนะเริ่มเริ่มดูดีนะ volume เชื่อมมา อย่า คือเราดูตามกราฟนะเราไม่ต้องมาดูนะบริษัทมันขาดทุนนะกำไรนะครับอย่างที่บอกมันเกิด ผมพูดมาสามวันแล้วนะครับ เมื่อวานก็พูด มันเกิด bullish convergence นะแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าจะขึ้น ถ้าทะลุตรงนี้ไปเนี่ยผมก็จะซื้ออีกไม้หนึ่งนะยี่สิบสาม อีกห้าสิบตังค์นะตอนนี้ก็มีอยู่แต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ตอนที่ซื้ออย่าให้ดูนะซื้อตรงไหนนะครับ ในวีคไม่ต้องไปดูแล้ว <laughs> มันดูดูดูแล้วมัน ช้ำใจนะในวีค อ้าวมันตัวเดียวนี่มาผิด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  เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มันเป็น อาร์ พี ซี อ่า อ่าเห็นไหมอันนี้เป็นเป็นเบอร์หนึ่งนะครับเป็นหุ้นปั่นนะครับอันนี้เป็น อันนี้ไม่ได้เล่นนะครับอันนี้เป็นดูเบอร์หนึ่งอันนี้เป็นเป็นหุ้นปั่น อ่าดู เคอรี่อ่าดูนะครับเนี่ย เห็นเห็นไหมครับถ้าสั้นๆนะครับอย่างเงี้ย เนี่ยตรงเนี้ย แต่แต่ที่สองสามวันที่ผ่านมาผมไม่ได้เปิดให้ดูสองชั่วโมงไงผมให้บอกว่าดู ภาพรวมๆเห็นไหมครับ มันใช้ได้หมดแหละเวลา คุณลองดูตี เนี่ยโลหลุดลงมาไหม จากยี่สิบเอ็ดหกหนึ่ง มันก็ได้ตั้งบาทหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคุณลองไปตีเล่นๆนะว่างๆเหมือน เหมือนเอาไม้ไม้ไม้บรรทัดอะไรอย่างเงี้ยมาลองตีจริงๆไม่ต้องใช้หรอกไม้บรรทัดพูดถึงว่า เราก็มองด้วยตาเปล่าก็ได้ถ้าอย่างนี้นะครับเวลามันจบสองชั่วโมงคุณดูได้สองชั่วโมงถ้าคุณซื้อด้วย trend line นะคุณก็ต้องขายด้วย trend line นะตีอย่างเงี้ยจะเวอร์ไปหน่อย อ่ะพวกเนี้ยถ้าหลุด ประมาณเนี้ยยี่สิบสอง สามสิบผมก็โยนทิ้งไม่มีอะไรนะครับถือว่าอ่ะกำไรไป แต่ถ้าเกินยี่สิบสามผมก็จะซื้อเพิ่มแค่นั้นเองลองดูแล้วกัน 7UP ผมว่าทรงเนี่ยเริ่มดูดีดูดีขึ้นแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าอ่ายังโดนกดราคาอยู่ อ่าลองดูแล้วกันผมว่า อย่างที่บอกผมจำไม่ผิดหนึ่งเจ็ดใช่ป่ะ หนึ่งเจ็ดแปดถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวดูทีนี้เนี่ยผมรอเนี่ยหนึ่งเจ็ดแปดโอ้โหมันวิ่งกระจายนะครับอาจจะเป็นขึ้นอีกรอบหนึ่ง สังเกตไหมที่เขาลงมาเนี่ยเขาไม่หลุดหลุดตรงนี้นะติ่งเนี่ย มาสัมผัสเป๊ะเลยเก้าสิบตังค์เฮ้ยมันหลุดมานิดนึงเว้ย เก้าสิบสี่มันหลุดมาเก้าสิบสองโอ้ถือว่าแย่นะถ้าคนเขาเล่นอะไรนะ Elliott Wave มันดูไม่ดีนะ แต่ผมผมผม Elliott Wave ผมผมได้ไม่ได้เรื่องผมเคยศึกษาแล้วงงอะไรวะ มันนับยังไงของมันอ่ะนับผิดนี่เริ่มนับใหม่อะไรเงี้ยมันพอนับผิดเราก็ต้องก้าวใหม่อะไรเงี้ย เออหนึ่งแปดเนี่ยประมาณนั้นน่ะ แต่ผมว่าทรงเริ่มใช้ได้นะครับ volume เริ่มมาเนี่ยหายหายอย่างเงี้ยรอแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ อ่ามาดูตัวนี้ BABA แปดศูนย์นะอาลีบาบานะอันนี้ใช้สองชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งนะครับ จริงๆสองชั่วโมงตัวเดียวก็ได้นะเพราะว่ามันมันมันสั้น อ่าดูแล้วกัน น่าสนใจไหมเนี่ย อ่าที่ผมบอกว่า จริงๆอ่ะผมมาเริ่มเล่นกันตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็น ความโชคดีนะ ผมซื้อไม่ใช่ผมซื้อตรงนี้ นี่วันนี้เลยนะจะไม่ผิดเนี่ย แล้วก็ลงมาเฮ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็ไปซื้อเพิ่มแล้วมันก็เด้งขึ้นไปก็ถือว่า วันน่าจะเป็นวันที่อ่ามีนา คือ ผมก็ไม่ไม่รู้มาก่อนนะมันมีผมเคยเห็นแล้วแต่ผมไม่รู้มันคืออะไรบาบาอะไรเงี้ย ดูดีไปเจอเออมันก็ดูก็น่าสนใจเว้ยก็ลองซื้อไปเล่นๆนั่นแหละตั้งแต่นั้นน่ะก็เลยก็เลยเล่นออกมาแล้วเราก็ไปขายคราวนี้ไอ้ตัวตรงเนี้ยถามว่าควรซื้อไหมผมว่ายังนะ เนี่ยผมให้ดูนั่นแล้วกัน ดูวันก็ได้ เนี่ยครับวันกับสองชั่วโมง เนี่ยดูเดย์นะครับยัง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 ไม่ได้เข้าเขต oversold เลยแต่ก็ ผมกลัวมันเด้ง ไม่มีอะไรนะครับ คือเราก็ซื้อไปส่วนหนึ่งแค่นั้นเองไม่ได้ซื้อแบบที่ขายไปทั้งหมดอย่างที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเหมือนที่บอก JAS อะไรเงี้ย ซื้อนิดซื้อไปนิดนึง เผื่อฟุกนะครับซื้อไปจริงๆไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขายไปหรอกติ่งเดียวนั่นเอง ก็ถ้าได้นะผมก็มาดูผมจริงๆผมว่ามันค่อนข้างจะเล่นง่ายกว่าหุ้นไทยนะครับหุ้นไทยนี่ หลังๆโอ้ ปวดกระบาลนะครับถามจริงคนชอบถามเอ้ยอะไรเนี่ย เอออย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะ เป็นเหมือนเป็นลูปที่กว้างอ่ะผมเดาอะนะว่าถึงแม้มันจะลงมาเยอะลงมาตั้งแต่ โอ้โหลงมาสามเท่ามั้ง นะ จังหวะเราก็ไม่ดีแต่ถ้าลงมาถ้าพรุ่งนี้ลงมาอีกนะผมก็จะจะไม่ซื้อเพิ่มนะครับจนกว่ามันจะลงมาถึงนี่เลยนะสามสองประมาณสามสองแปดเนี่ย สามสามศูนย์เนี่ยโลเก่าของเขานะเพราะว่าตรงคุณสังเกตไหมในในในเดย์เนี่ยไม่มีแนวต้านไม่มีแนวรับแล้วนะครับ คือทางสะดวกแต่คือมันใช้ตัวนี้ดูลำบากเพราะว่า เราไปอ้างอิงกับเขานึกออกไหมครับต้อง ตัวของเขาก็มีนะแต่เอออยู่ไหนเดี๋ยววันหลังให้ดูแล้วกัน เนี่ยก็น่าสนใจนะผมก็ก็มีอยู่ BROOK ก็ ก็สวย สวยนะแต่ volume ไม่มีนั่นเองติดตรง volume เนี่ยพยายามจะเหนือพ้นน้ำไปแล้ว ถ้าคราวนี้ขึ้นไปได้นะผ่านหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ย มีข้อแม้เดียวต้องผ่านหนึ่งสองสองนะถึงจะเป็นขาขึ้นรอบใหม่ใหญ่ๆนะ มันมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะจุดต่ำสุดมันไม่ได้ต่ำลงมาถึงนี่นะครับคราวนี้ถ้าลงมาจำไว้นะครับหลุดแปดสิบเอ็ดตังค์โยนทิ้งทุกราคาหนีเลิก แต่ถ้าขึ้นไปได้ก็โฮไปเลย อันนี้บอกไม่ได้จริงๆนะเพราะว่า ตอนนี้มันยังดูดูไม่ค่อยดีอยู่ดูเออดูโอเคแต่มันไม่ได้สวยมากเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนนี่ ระดับนางงามนะครับ BROOK เนี่ยตั้งแต่กรอบตรงเนี้ย โอ้โหสวยงามมากแต่ตอนนี้มันทรงมันเสียไปแล้วแหละแต่ก็ยังก็ถือว่าเป็น เรียกนางงามท้องถิ่นแล้วกันไม่ใช่ Miss Universe อะไรเงี้ยไม่ได้สวยขนาดตอนนั้นแล้ว แต่ถ้าทะลุตรงนี้ไปก็จะโอ้โหสวยงามนะครับงามจักรวาลเลยนะหนึ่งสองหนึ่งอะไรเงี้ย อืม ถามว่าอันนี้อ๋อนี่มันเก้าเก้าตังค์นี่ผมนึกว่าจำไม่ได้ละ ก็อยากให้หลุดตรงนี้ day ครับ day ก็ตรงนี้นะแต่ถ้าเป็น week ก็ตรงนี้นะครับไม่เหมือนกันนะแปดสิบเอ็ด day ก็ตรงนี้เลิก เก้าสิบห้าจำไว้นะครับเก้าสิบห้านี่ก็แข็งนะถ้าคุณซื้อได้ day คุณก็ต้องขายได้ day นะครับไม่ใช่คุณซื้อด้วยวัน แต่คุณจะไปขายด้วยหกสิบนาที มันไม่ได้คนละเรื่องเลยนะคุณซื้อหกสิบคุณก็ต้องขายหกสิบนะครับไม่ใช่ว่าเอออีกหน่อยนะรออีกหน่อยอะไรเงี้ยรอเหมือนก้อนตัวเอง นะครับคุณซื้อวีคคุณก็ต้องขายวีคนะ สำหรับคนซื้อวีคมันไม่ค่อยมีเขาไม่ค่อยมีเวลาแหละ เออว่าถ้าเป็นผู้บริหารหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเขาไม่สนใจหรอกเขาถ้าเขาถือยาวๆทุกคนผมว่ามันรอดหมดแหละ ดู UPA นะดูดีเหมือนดูดีนะครับเมื่อวาน แต่วันนี้ทำไม่ดีนะครับแต่ก็ทรงก็ยังโอเคอยู่นะ ยังไม่ได้เสียอะไร ผมรอแค่วอลุ่มเท่านั้นเองไม่มีอะไรนะครับแล้วก็จะเอายังไงต่อเดี๋ยวให้ดูอีกทีแล้วกัน ในวีก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่เล็กๆนะครับถึงแม้ตรงนี้จะเป็น ลงมาเป็น sideway down ผมไม่ได้มองเป็นขาลงนะตรงก้อนเนี่ยที่เห็นอยู่สี่ห้าแท่งหกแท่งเนี่ย แต่ถ้าหลุดตรงนี้เมื่อไหร่นะสี่สิบแปดนี่โอ้กุมขมับหนีนะครับ ต้องการรอทุกอย่างไม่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 อยู่กับเขาแล้ว ใน day ก็ ดูเหมือนกับก็อย่างกรอบสามเหลี่ยมอะ ดูออกไหมครับเวลามองพยายามมองให้ออกนะครับ เนี่ยแต่สามเหลี่ยมมันแก็บเข้ามาแล้วเนี่ย เนี่ยแต่อันนี้คงไม่กี่วัน จะต้องเลือกทางนะ ทางไหนนะเนี่ย ทางขึ้นทางลงเนี่ยอีกผมว่าสามแท่งเนี่ยวันจันทร์ไม่เกินนี่หรือว่าวันศุกร์เออผม อะไรอย่างเงี้ยลองดูนะวันศุกร์หรือวันจันทร์เนี่ยผมว่าน่าจะเลือกทางแล้วแหละ ว่าคุณจะไปต่อหรือคุณจะเลิกเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ อาเมอ VIBHA เนี่ยมีคนถามมาโทษทีถามมาแล้วผมบอกว่าเออผม วิเคราะห์ให้ดูแล้วผมลืมโทษทีนะครับ VIBHA อ๋อ ไม่ได้เล่นเล่นเคยเล่นอยู่ช่วงไหน นี่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้สนใจเลย ก็เพิ่งมารู้เนี่ยผมลงมา หนักเลยนะ แล้วขึ้นขึ้นไปแต่ตอนนี้โอเคนะครับ แต่หลังผมไปเล่น บี ดี เอ็ม เอส มากกว่า บี ซี เอช อะไรอย่างเงี้ย แต่ บี ดี เอ็ม เอส นะแบงก์กรุงเทพเล่นแล้ว พูดตรงๆเลย มัน มันเหมือนไม่ถูกโฉลกอะจะว่าเหมือนที่คนจีนบอกปีชงอะไรเงี้ย ไม่ไม่ชง ชงกับ บี ดี เอ็ม เอส เลย คือซื้อซื้อถูกนะครับ แต่พอขายที่ไรนะ ขายได้ราคาดี แล้วก็ลงมาสองวัน เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย พอวันที่สามที่สี่ คุณพี่ลากกระจายเลยครับ เออ แล้วเราก็คิด เออ เฮ้ย เราเก่งเว้ย มันขายได้ราคาดี เป็นอย่างเงี้ยมาสามครั้งแล้วนะครับ ขายได้ดี ลงสองวันนั้นนั่นเอง เราก็เออ เออ อยากให้ซื้อรอ แล้วก็ลากแบบ โอ้ย วิ่งแบบ ไม่ทันเลยครับ ก็เลยคิดว่า เอ้ย อะไรวะเนี่ย มัน วิธีของเรามันใช้กับ บี ดี เอส ไม่ได้นะ อืม ก็เลย ก็ ก็ ก็เล่นอยู่แค่นั้นนะ บี เอช อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เล่นเป็นเท่าไหร่ กันยาพฤศจิกานะนานมากแล้วนะ ถ้าดูอย่างนี้นะครับ ผม คิดว่าเนี่ยมัน มัน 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 โอ้ มันเอาทำไมเหรอเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูมันดิครับ อ๋อ ยังไม่เอาทำไฮ ไฮมันอยู่ที่สามสองแปด สามสองแปดแล้ว อืม นี่แล้วกันนะ อย่างนี้แล้วกัน ถ้าคุณมีอยู่นะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้อาจจะตีพลาดนิดหน่อย ก็ผมว่าโอเคละ เนี่ย สองห้าศูนย์ คุณก็ จำไว้นะครับ ถ้าหุ้นมันเป็นจะมีขาขึ้นนะ มันก็จะไต่ขึ้นมาเรื่อยๆไง แต่ถ้ามันเบรกตรงนี้ได้เมื่อไหร่ ผมจริง ผมว่าแนวต้านอยู่ตรงนี้นะ อืม มันใกล้ เอาทำไฮนะ สามสองหก ใช่ไหม สามสองหก สามสองแปด ผมว่านะ อืม ถ้ามีอยู่ก็โฮ ผมว่าน่าจะโฮได้นะ วันนี้วันที่อะไร วันที่ยี่สิบ ดูดูมันนะ วอลลุ่มโอเคนะ เหลือตั้งสิบวัน เออ วอลลุ่มห้าสิบหก เฮ้ย ใช้ได้เลยนะ อีกสิบวันผมว่าน่า น่าจะมากกว่าแท่ง แท่งเดือนที่แล้วนะครับ อย่างเงี้ยโอเคเลยอ่ะ อ่า ถ้ามีอยู่โฮไป แต่ผมไม่ ตัวนี้ผมไม่เล่นนาน ผมไม่รู้ว่ามัน มันมีอะไร แต่ดูสังเกตไหม พอลากไปนานๆ แท่งแดงใหญ่นี่เกิดอีกแล้ว แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ ตาม ถ้าดูตามพฤติกรรมก็นะครับ จะลง แต่อันนี้ มันไม่ได้บ่งบอกนะว่ามันจะเป็นจริงอย่าง อย่าง อย่างนั้นนะฮะ ถ้า อ่า ง่ายๆ เอามีนะครับ หลุด สองเจ็ดศูนย์ สองหกแปด เป็นผมถ้าตามนี้นะผมว่า ไปดีกว่านี้แต่ในวีคนะครับดูทางขวามือเนี่ย ยังมีช่องว่างให้เล่นเลยนะเพียงแต่ว่า เออมันเกิด divergence มาแล้วครั้งหนึ่งนะถ้าคุณเห็นดีนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดนะเพราะว่าผมคิดว่ามัน มันไม่ ไม่เด่นชัดอ่ะมันก็มันเกิดอะไรแต่ผมคิดว่า ทรงนี้มันน่าจะยังโอเคไปได้ต่อแต่ถ้าดูอย่างเงี้ย ดูแบบแฟร์ๆมันมันเกิดแล้วครั้งเนี้ยขึ้นไปก็เหมือนจะเกิดอีกครั้งหนึ่งนะ คือถ้าจะไม่ให้เกิดในวีคเนี่ย ผมว่าเดานะมันจะต้องขึ้นไปสักสองเก้าเลยนะครับเพื่อเคลียร์เคลียร์ divergence ตรงเนี้ยให้ได้ แต่เราไม่รู้นะมันจะเอายังไง เวลาเล่นนะครับคุณ เขาเขาก็ตีกันนะอย่างเงี้ย นึกออกไหมครับถ้าเบรกไปได้โอเค แต่เพียงแต่ว่ามันเล็กไปไง เราก็เลยไม่ คงไม่มีใคร ตั้งอย่างนี้นะครับ <laughs> ตั้ง นึกออกไหมตั้ง พวก indicator ต่างๆมันใหญ่ๆเงี้ยผมว่าส่วนใหญ่จะดูแท่งเทียนนะดูอย่างนี้ก็ได้ นึกออกไหมครับทำได้หมดนะ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะอย่างเงี้ยถ้าเบรกไปได้คุณก็ก็ก็ดีถือว่าดี ถือว่าไอตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นเป็นผู้เป็นกราฟแท่งเทียนตัวหนึ่งแค่นั้นเอง แล้วแต่ผมเคยเห็นฝรั่งเขาทำอย่างนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่บอกอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกมีเพนเพนปะป่าอย่างเงี้ย ลงโลตรงนี้ทั้งนั้นนะผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนไต้หวันที่รู้จัก ก็อย่างนี้อ่ะไม่มีอะไรแล้วโคตรเก่งไงไม่รู้ไม่รู้ไปมองยังไงตามไม่ทันนะครับ เขาบอกเขาเล่นกันทั้งมันทั้งเมืองฮ่องกงด้วย แต่ฮ่องกงนั้นเร็วไปหน่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าเข้าออกไวๆ ผมว่าโอเคนะส่งดีถ้าทะลุไปได้ก็ ก็ ดูไปแล้วกัน โอเคนะครับวันนี้ เอส ซี บี นะก็ เอส ซี บี บี ดีครับ แหมผมนึกว่าจะไปสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น volume ไม่มีนะครับ bid offer หายหมดเลยนะเหลือ พันหนึ่งห้าร้อย ลากมาได้เท่าไหร่ สิบหก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะบวก แล้วเราก็ไม่ไปต่อ ระวังนะครับผมว่ามัน มาอะไรก็ไม่รู้อ่ะเขาจะลากเพื่ออะไร ที เฟก หรือเปล่าแต่ ที เฟก มันมันไม่ได้ เออเขาลากขึ้นแต่ ที เฟก มันไม่ได้ตอบสนองแล้วนะครับ จริงๆวันนี้ ผมว่า แสดงว่าเหมือนนักลงทุนเขาตัดไอ้ตัวนี้ทิ้งไปเลย นึกออกไหมครับ ไอ้วันที่ลงเยอะๆอ่าอะไรมีผลต่อห้าจุด เซ็ตจริงๆเซ็ตห้าสิบก็ต้องน่าจะลงมากกว่านั้นจริงๆแล้วไม่ไม่ได้ลงเยอะอืมแสดงว่า เขา เขาให้พรีเมียมตัดทิ้งไปไม่เอาไปรวมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ผมผมไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคนะครับ โชคดีนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นหุ้นที่ผมซื้อแล้วกันที่ไม่ใช่ผมซื้อ ผม มีสถานะแต่ไม่ได้ขายนะอันนี้คือมองที่จะซื้อบางตัวก็ซื้อไปแล้ว อ่าก็โอเคนะครับเราก็เล่นวนกันไปอ่ะ แต่ก็ยังบอกนะครับว่า เอาอย่างวันเนี้ย เข้า JAS ผมก็ต้องขายตัวอื่นก่อนนึกออกไหมครับ ก็อย่างที่บอกแล้วก็ตัวเซ็ตห้าสิบเหมือนกันน่ะ ไม่ใช่ผมขายอะไรอะ ซิก้าแล้วมาซื้อตัวนี้ไม่ใช่นะครับผมก็ต้องขายตัวที่มัน มัน balance กันเป็น หุ้นพื้นฐานหน่อยผมอาจจะขาย True มาเข้า JAS อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ หรือขายแบมก็ได้ไม่เป็นไร ก็มาเข้าอย่างพวกพวกเนี้ยบางตัวเพราะว่าอย่างที่บอกเราจะไม่ใส่เงินเข้าไปผมว่า คือโอเคเซ็ตมันยังโอเคอยู่นะครับแต่ เราไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นไง มันก็ตื้อๆยังไงก็ไม่รู้นะ เออแล้วก็ขาย อี เอ มาเข้า JAS ก็ได้หรือยังไง BANPU เนี่ยก็ BANPU เออมันให้ดู BANPU นะครับ มาดู BANPU BANPU อ่าดู BANPU นะครับเนี่ยที่บอก มันก่อนขายหมูไปนะครับครึ่งครึ่งหนึ่ง อ่าเนี่ยสิบหกสิบนะวันนี้ เราก็จะไม่ทำอะไรกับมันแล้วนะครับ เราก็จะปล่อยมันรันไปเรื่อยๆถึงแม้มันจะย้อนกลับมาก็ถือว่าเป็นการเสี่ยง นะครับเนี่ย ทะลุไปได้ สิบเอ็ดหกสิบ แล้วมาพอ volume ไหมมาพอ volume เลยนะครับเยอะกว่าทุกวันที่ผ่านมา ตั้งแต่มีนาเลยนะ เนี่ยพอเบรกตรงนี้ไปได้นะครับแล้วส่งโอเคเลยทุกอย่างดูดี ใน week แค่เพิ่ง ก็ยังเป็น sideway อยู่นะถ้าใน week มองด้วย ดูมองดีๆนะไม่ได้เป็นขาขึ้นนะ คือมันเป็นขาขึ้นตรงนี้แหละใช่แต่ตรงนี้มันเป็น sideway ในกรอบ อ่าตั้งเท่าไหร่กรอบตรงนี้ สี่เดือนห้าเดือนแล้วนะครับ อย่างเงี้ยแต่ถ้า day ก็ยังเป็น sideway เหมือนกันนะแต่เป็น sideway up นิดนึงแล้วมันเพราะมันเบรกกรอบไปได้แต่ถ้าคุณไปดูในสองชั่วโมงนะครับ เนี่ยเห็นไหมไปแล้วนะครับแต่ถ้าคุณดูเดือนในชั่วโมง เนี่ยแต่ชั่วโมงเนี่ย เริ่มเข้าเขต oversold ชัดเจนพรุ่งนี้นะครับ ไม่รู้สิถ้า เปิดกระโดดหนักๆนะ ผมอาจจะขายทิ้งหมดเลยนะถ้าสมมติเปิดกล้าเปิดไปตั้งสิบสองบาทยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยสี่สิบตังค์ผมว่าไม่รอดอ่ะแล้วผมกลับกลับมาซื้อที่ราคาเนี้ย สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ สิบเอ็ดบาทแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับถ้ามันทำอย่างนั้นนะ คือแต่แต่ตรงนี้ถ้าเราไม่นั่นเราก็ ปล่อยโฮไปเรื่อยๆมันอาจจะย้อนกลับมาก็เป็นไปได้นะลงมาต่ำกว่าเส้นเนี่ยถ้าลงมาเส้นนี้ก็ไม่สวยแต่ผม คิดว่ามองยังมองมองดีอยู่นะครับแต่สังเกตไหม ในวีคเนี่ย ได้ในในในชั่วโมงเนี่ยอันนี้ถือชั่วโมงแล้วกันถือว่า เนี่ยมันค่อนข้างจะชัดไง บางคนหลุดตรงนี้เขาโยนทิ้งเลยนะครับถ้ามันไต่ขึ้นไปเรื่อยๆผมว่าพรุ่งนี้ยังไงในชั่วโมงเนี่ยถ้าเปิดกระโดดผมว่า เอาสักสี่สิบเบิร์ดสิบสองบาทยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยผมว่า หนีเป็นผมผมผมตัวผมนะผมโยนทิ้งไปแล้วผมมารับต่ำ ส่วนต่างสามสิบตังค์ผมก็เอาอะแล้วเวลารับต่ำพวกนี้นะครับ มุดเรามีอยู่ร้อยหนึ่ง เราคิดว่ามันดูดีใช่ไหมครับมันจะขึ้นแน่ๆถ้ามันลงมาแล้วมันเทรนมันไม่เสียผมก็รับคืนร้อยหนึ่งนะ มันไม่เหมือนกรณี JAS นะครับ JAS ทรงมันไม่ค่อยสวย อันนี้มันโอเคแล้วเริ่มจะดูดีแล้วอ่าเหมือนไปเกาหลีมาแล้วทำศัลยกรรมมาแล้วเนี่ย เริ่มจะใช้ได้แล้วนะครับ โอเคต้องแยกให้ออกนะครับงั้นแล้วแต่ละกันวิธีผมว่ามันไม่มีสูตรตายตัวหรอกนะ อืมว่าจะทำอย่างนู้นอย่างนี้พอถึงเวลาจริงๆมันเป็นมนุษย์อ่ะมันทำลำบากบางทีมันก็ไม่ค่อยได้ โอเคโชคดีในการลงทุนขอบคุณครับ